โอเคครับอยู่กับผมเองเลยนะครับ ปื้มนะครับ วันนี้ครับเราเล่นเกม เกมสกุตซ่านะ ไม่รู้เขาเรียกกันว่าไง ผมเรียกว่าอย่างนี้ละ มา เดี๋ยวผมจะ ฉันเองไง คาตานะแกจำฉันไม่ได้หรอกอุ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คาตานะมันมันโดนสะกดจิตแล้วคุณผู้ชม มันก็เลยจำเราไม่ได้ ใครเนาะ ฉันขอบิน ทุกคนแย่แล้วไอ้คาตานะมันจะดูมาทางเราแน่เลย มาแล้ว โอ้โหทุกคนมันมาจริงมันมาจริงหลบดิครับรอเลยนะครับ อุ้ยเจอเออ เราลอยลอยมาตรงนี้ลอยมาตรงนี้โอเค โอเค แล้วตอนนี้เราก็ลอยขึ้นมาตรงนี้นะ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ตึกไอ้คาตานะเนี่ยเนี่ยทุกคนอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นเดี๋ยวต้องแอบไปแอบไปแอบไป อืมฉันต้องแอบตรงนี้เลยเอ้า ดิลอยหายไปไหนแล้ววะ นั่นไงจะตาย เฮ้ยโอ้ยเกือบเจอสีหน้าเราแล้วสีหน้าเราหลบทัน แต่คาตานะแกคิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้ นี่นะฉันต้องบินเหรอแล้วก็จะต้องยิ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 งกัน อ่ะยิงไม่โดน หนึ่งสองสาม มีคนยิงฉัน อีกแกนี่เฮ้ย กระต่าย ไม่โดนว่ะ เฮ้ยมันตกอะไรวะเนี่ยอย่าตามฉันมาเว้ยแกจำฉันไม่ได้หรอวะ แกคือใคร ฉันก็คือแวมไพร์ เฮ้ยมันเป็นตัวเหรอไหนวะ ไม่ได้ตามมาวะ เฮ้ยแกตาย ตายเถอะ ตกไปตายเลย ระเบิด คน ไอ้คาตานะ แกตายฉันจะฆ่าแกได้ มัน มัน อ่ะโดนยิงเจ็บหนักกู อ่าเราต้องรีบหนีแล้ว ไม่ แกคิดจะหนีเหรอไอ้คาตานะแกเตรียมตัวตายเถอะ อ่าวันนี้คือวันตายของแก ตายนี่อ่ะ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  เดี๋ยวเราไปจะไปจัดการฮ่าบ๊ายบาย